สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทาง 4 ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 25 นะครับมกราคม 2567 นะครับผมเมื่อวานนี้ก็ อาจจะมีพี่ๆบางท่านนะครับที่ไม่ทันเนาะหรือว่าบางท่านอาจจะทันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเฉพาะกิจนะครับเมื่อวานผมต้องขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานเนี้ยคือผมโหลดไว้แล้วนะครับโหลดแล้วแล้วก็คือทำงานไปด้วยนะครับทำงานควบคู่ไปด้วยแล้วนึกว่าลงแล้วนะครับพี่ๆมาดูอีกทีนะครับเอายังไม่ได้ลงในช่องทาง YouTube เลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆจริงๆนะครับสำหรับแนวทางในรอบเฉพาะกิจเมื่อวานนี้นะครับ ของเรานะครับเมื่อวานผมให้ 5 กับ 9 ไปนะครับ ผลที่ออก 27895 นะครับก็ ถ้าเกิดใครจับตัวเด่นเนาะก็เข้าไปเต็มๆเลยทั้ง 5 ทั้ง 9 นะครับหรือว่าใครเอา 5 กับ 9 ไปวิ่งรูดก็ มานะครับมาคู่กันเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่เสี่ยงโชคทันด้วยนะครับเนาะ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับผมให้ 3 กับ 9 นะครับผลที่ออก 95373 นะครับในรอบเนี้ยเสียดายที่เราเจาะไม่โดนเนี่ยเน้น 36 ก็ 73 กับ 35 นะครับพี่ๆข้ามไป นะครับข้ามไปเลยงงเหมือนกันนะครับเนาะน่าจะมาหน่อยน่าจะมาตัวนี้ให้เราหน่อยนะครับแต่ก็ยังดีนะครับท่านใดที่ รูดนะครับรูดที่ 3 นะครับรูดที่ 3 เนี่ย เด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับแล้วก็ 3 ตัวเนี่ยหลักร้อยก็มาถูกทางนะครับผมให้ 930 เนาะอันนี้ 953 นี่ครับ ถ้าเกิดประกบคู่โดนเนี่ยมีลุ้น 3 ตัวนะครับพี่ๆมีลุ้น 3 ตัว นะครับน่าเสียดายเนาะแต่ก็ยังดีที่สายรูดก็มาเด้งๆนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็มานะครับพี่ๆเมื่อวานเนี่ยถ้าเป็นตัวเด่นเนี่ยแตก4นอยเลยนะครับ เมื่อวานนี้ฮานอยปกติให้ 5 กับ 9 นะครับผลที่ออก 66129 นะครับ แต่ของเราตัวเจาะไม่มีเน้น 91เขาออก 61 นะครับพี่ๆ เน้น 99เขาออก 29 นะครับ ก็ของเราใครรูดที่ 9 นะครับเข้าไปที่ 29 นะครับมาสายรูดนะครับผม ฮานอย VIP ให้ 5 กับ 1 นะครับผลที่ออก 3 2 3 3 5 นะครับอันนี้ก็เน้น 52 ออก 35 นะครับผม ก็ 1 ไม่มาแล้วรอบนี้ใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 35 นะครับ สรุปแล้วถ้าเป็นตัวเด่นนะครับพี่ๆตัวเด่นเนี่ยมา 4 รอบเลยนะครับมา 4 รอบเลยเนาะนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับสลับสายวิ่งสายรูดส่วนสายเจาะต้องขอโทษจริงๆนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านไว้เช่นเคยสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านน้ำเต้าทองนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ผมให้ไปที่เลข3กับเลข7นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข3 35นะครับ38 39นะครับ75 75 72 79นะครับ3ตัว3 7 9นะครับ นะครับผม ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษ ได้1กับ7นะครับพี่1กับ7สายรูด ผมให้ไปที่เลข7นะครับ10 15 19นะครับ70 75 79 3ตัวนะครับ170นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนอยเฉพาะกิจกับนอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับอีกหน้าจะเป็นฮานอยปกติ กับ VIP นะครับ ฮานอยปกติวันนี้ได้เลขพี่น้องนะครับก็ได้เลข4กับ เลข5นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข5นะครับผม51 56 59 41 46 49นะครับ3ตัว4 5 6นะครับเนาะ นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับฮานอยปกติ ส่วน VIP นะครับ VIP ผมให้ไปที่ เลข 2 กับเลข 8 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 83 85 87 นะครับ 25 27 28 นะครับ 3 ตัว 285 นะครับผม นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้แตก4นอยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ